สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มาถ่ายหมูให้ดูนะคะ นี่ อันนี้พี่สาวเลี้ยงนะคะ มันจะขังช่องละตัวนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างคอก ดูตัวนี้สดมาก เล่นจนเป็นนี่ พังหมด นี่ลูกหมู น่ารักมาก มีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ กำลังดื่มนม อันนี้เพิ่งคลอดเมื่อวานนะคะ วันนี้วันที่สอง ได้แค่สองวันเอง ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงหมูนะคะ เพราะว่าพี่สาวเปิดเพลงเนาะ กลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะ นี่ตัวนี้ก็ซน ทำบ้านตัวเองพังจะไม่มีที่นอนต้องมานอนข้างติดข้างๆ นี่นะคะ พี่สาวกำลังสับ ต้นกล้วยนะคะ สับมาให้หมูกิน สับเสร็จแล้วก็เอาไปต้มนะคะ มันมีเครื่องสับอยู่แต่พอใช้เครื่องสับมันก็จะไม่กินนะคะ นี่นะคะ มันดูดนมจนมันเจ็บแล้วแม่มันลุกขึ้นมาไม่ให้ดูดนะคะ แม่มันไม่ค่อยมีน้ำนมให้ดื่มนะคะ ดูน่ารักมาก <laughs> ตัวเล็กมากเลย แต่แข็งแรงทุกตัวนะทุกคน นี่พี่สาวกำลังล้างคอก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน